ครับสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ต้อนรับช่องบ่าวเตี้ย ชาแนลอีกครับมื้อนี้บ่าวเตี้ยจะพาพี่น้องมาเบิ่งกันหว่านแหอยู่ที่ อ่าบ้านพระพุทธนะครับเนาะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับได้หนึ่งแต้มนะครับมื้อนี้ สวยๆเลย ปลายังไงเนาะ
เพียน
ปลาตะเพียนครับพี่น้อง อืม หนึ่งแต้มนะครับ มากับน้องนุ่งทีมงานเนาะครับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งนาเพิ่นบู๊ยงามหลาย มีหลายกันนะครับมันหลายคนเหมือน
ดูแมงดังแมงดังแมง
บ่าวเตี้ยจะพาเลาะรอบบ่อก่อน
เก็บตังค์ขึ้นบ้านมันด้วย
ได้ไหมครับ <laughs> ยังไม่ปลาแน่
ได้ปลาดุกตัวเดียว
ครับไหนน่ะ เอา ขอดูหน่อยเด้อ
อืม
โอ้ มัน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 
มันมัน
มันเลยครับมันเลยครับนี่ครับพี่น้อง ปลาดุกนะครับเนาะ ปลาดุก ที่สา อืม ง่ายอยู่นะครับ หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม อันนี้ปลาเนี่ยครับเนี่ย
ปลา ปลาหมอ
ปลาหมอครับ
กับปลาหมอ ปลาหมอหนึ่งตัว โอ้
<laughs> โอ้ยยังยังโอเคโอเคโอเค บรรยากาศรอบบ่อนะครับพี่น้องเนาะ อากาศดีหลายมื้อนี้
แตกตัวลูกเบาอีกแล้วยึดดวงไว้
ได้ปะครับ
ย่างย่างเลยครับ
อ้าวยังยังเนาะ <laughs> บรรยากาศทุ่งนาคือบ้านเฮานะครับ
มีมาเป็นเป็นพวงเลยสบาย เออ มีมีหลายใส่เนาะ
โอ้โอ้โอ้ แม่
ด้วย
แม่
สวายตัวหน่อย
สบายด้วย มีถูกใส่เลย
โอ้โห
มีปลา
บังนี่ สวายปลาสวายนะครับพี่น้อง
สวายหน่อย
อันนี้ปลานิลเนาะครับเนาะ
ปลานิลปลานิล
ลานิล สวายโอ้ มันอยู่ตัวนี่ มัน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 
ชาเรียกชาเรียกมันมัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโอ้โหบาทเดียวยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้อง ถือว่ามันนะครับ โอ้
ขนาดนี้ว่า เขาไม่คุ้นเรือมันคง
จะหากันนั่นมาเลยไหมน่ะ ไม่ได้เอาครีมมานะ ไอ้ต้นเอามาไหมล่ะ
อยู่นู่น
แล้วมันจะเหยียบคนจะเหยียบ
ยี่สิบเอ็ด โอ้บางนี่ได้แน่นอนเลย นี่ได้ทุกตัวครับนี่
โอ้ยปลาดุกหน่อยสองตัว
โอ้ปลาดุก มันมันด้วยกันมาด้วยกัน สองตัวนะครับเนาะ อืมหนึ่งตัวหนึ่ง
ใครเราลงน้ำ
กระทั่งปืนมากกี่ให้ลง
มาแน่นะบ่
โอ้ยังเลยครับ
<laughs> เออเดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
ต้องยองเอาไว้ยองยองให้ครับตื่นเต้น
เจ้าจงแกได้วะ จงใส่ของแกได้ไหมนี่ของร้อนอยู่นี่ เดี๋ยวเอาตัวทับให้เขาก่อน
เหี้ยสบายตัวทำใหญ่ทำขาใหญ่เลยวะ สบายตัวทำขาน่องเลยเว้ย
อย่าพูดเสียเขียวมองว่ามึงอย่าไปพูด
พูดดึงเนี่ย ดึงกันในภูไม่ได้ดึง ภูอยู่นี่
ว่าจังได๋บ่หั่น
เดี๋ยวโทรบอกแอมซื้อเรามาเนี่ย
เอาโทษที่อ้ายบ่รู้รหัสเจ้าของ
เจ้านะ พักคลิปไว้ก่อน เอาของเจ้าน่ะโทรผมเปียก
เอา
อุ่นเจ๊
เอามาทุ่งนาพี่เฮา
หอมตีนมาดู
เอ้ยทีมงานเฮา <laughs> ใส่ละถุงปลาเฮ้ย
มีถุงหน่อยเนี่ย
ฮะ
อย่างจำมือ
กระสอบมันแล้ว
เสียบตีนปัดปัดไม่ได้เอายาหม่องมากัน
กะสร้างเฮาแหม
สองสามรูด้วย โอ้กระชังเราใส่ในโพส
หน่อยพูด
เบิ่งนับให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด
ไล่ปลดจากข้างล่างก่อน
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอู้สิบสองนี่ ยังไงเลย สวาย
อุ้ยปวดตีนเลย
ปวดมือตัวนี้
น่าโดนมันเฉียวนิดเดียวนั่นน่ะ ได้จัดได้จัดวันนี้ ตรมตรม
ปลาสลัดกูเป็นหมันแหละ บ่ได้เอากระสอบมาเดี๋ยว
ทีมงานเฮากำลังปลดปลาครับพี่น้อง สิบสองตัวครับ
โอ้โห
อู้ระวังระวังระวัง
ปลดออกข้างเงี่ยงทีละข้าง
สบายเด้อระวังเงียงเด้อ เจ้านั่นบางเดียวเลยยี่สิบเอ็ดตัว แต่ว่าเขาก็ไล่ตัวงามๆแต่เขาบ่ไล่ตัวใหญ่คือตัวเฮานะ
ยี่สิบเลยเลยเว้ย
ยี่สิบเอ็ด นับเบิ่งว่าหั่น
เอายังใส่นี่ไป
เอาเชือกมัดพี่ตัวใหญ่น่ะ
โอ้ลิ้นหลายเลยเว้ย
โอ้ใส่กระชังอะไรหรอก
เชือกมัดเนี่ยพอ
เชือกมันมีเลยมีเชือกน้ำสิน้อยพอดกระตุกขาดตัวนี้ บอยเอา กระชังใหญ่มากไม่เอามา
มันเป็นแบบนี้ใครงาบกลางงม
โอ้มีงุมเลี้ยวงุมปดแต่ไม้ออกเลี้ยว เนี่ยถักถากตะกี้ยัง
เป็นไงปักมือบ่
ปนิน โพดดีๆเด้อพี่สวายน่ะ ปวดตียิบยิบอยู่เลย มันกินยังไงเนี่ย
ทีมงานเขากำลังปลดปลา บู๊ สดๆเลยครับ
เตี้ยตั้งไว้ก่อนก็ได้ไหม ตั้งไว้หน่อย
<laughs>
ก็ใช่นะ
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว เดี๋ยวปิดอาจจะปิดคลิปตรงนี้ไปก่อนอาจจะเอามาตัดต่อกัน บัดนี้เราจะเก็บคลิปนั้นนะครับเก็บงานได้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งปลาแต่ละกระชังนะครับเนาะ มื้อนี้เราจะได้กลับบ้านเราจะปิดคลิปกันแล้วเนาะมื้อนี้ว่าแต่ละคนสิได้หลายปานใดนะครับนี่แหละครับทีมงานที่เพิ่นอยู่อ่า
ไปทำป่า
เนี่ยช่องนะครับเนาะ
เมามีใครทำ
อ่าสวัสดีพี่น้องเขาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเลยครับผมเอานี่ ที่มีแต่ทีมงานเนาะมีแต่รอๆทั้งนั้นโสดบ่เนี่ย
เช้ากินแล้วเราเมาจนเยี่ยว
โสดหรือบ่โสด
บ่สวยไหนมีลูกนึงเลยไหม
อ่าโอเค บัดเดี๋ยวเอฟซีไปถามว่า ว่าโสดหรือบ่โสดบ่สิลาเบาเตี้ยเด้
สวนได้
อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ ขอเบิ่งปลากระชังหน่อยจังหน่อย
เอายกเลยแล้วจ้ะลูกยกเลย
อันนี้ถังแกไหมนี่
จ้าท่าทางนั่นแหละ
โอ้ นี่ครับ หนึ่งในหนึ่งหนึ่งในคนคนงานที่เพิ่นเฮ็ด ถ่ายวานวานแหในมื้อนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็จะได้พอสมควรอยู่ประมาณยี่ยี่สิบโลได้บ่ครับนี่
โอ้ยไม่ไม่รู้
อ๋อน่าจะได้อยู่เพราะว่ามันหลายตัวนะครับ
ก้าวไปเป็นนะคะดอกแบบ
อ๋อ วิธีหากินของคนอีสานเฮานะครับ จะอยู่แบบนี้ประมาณนี้ ไปดู
ปีมันเราประมาณ
ผลงานคนต่อไปนะครับเนาะ
ตัวใหญ่รุดนี่
แดดแดดครับพี่น้องมื้อนี้ ได้หลายบ่น่ะ
บ่ได้เล่มนี่จ้ะ
ไหนครับผม
อยู่แล้วถุงนู่นแหละถุงใหญ่นู่นแหละ
โอ้หนูแน่
ถุง
โอ้ครับผม โอ้ผ่านมาแล้วเนาะครับเนาะโอ้มันมาเลยครับเด้อ หน้าในของเจ้าบ่ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ ขออนุญาตถ่ายถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่ อู้ อันนี้เจ้าที่สองนะครับเนาะที่อยู่ในสาเฮานี่เนาะเพิ่นจะใส่กระชังใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนํกันเนาะโอ้ยกบ่ขึ้นเลยครับ ขึ้นหลายแท้ จะมีปลาหยังแหน่เนาะ โอ้บ่เตี้ยก็ทรายบ่ขัดไปนะครับเพราะมันเป็นกระชังใหม่เนาะครับเนาะ ถือว่ายกบ่ขึ้นกันแล้วกันนะครับเนาะนี่พุ่นจนเสือกตึงเนาะ โอ้หลายครับ บ่ก็บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องนี่เบิ่งนี่พื้นที่เพิ่นน้อยๆนึงเนาะ นี่ครับเจ้าของกระช่างเพิ่น หมานอยู่แม่นก็หน้ามันนี่เนาะ
ครับคือ
โอ้เพิ่นได้อยู่ นายเป็นคน อ่าบ้านพระพุทธเฮาเนี่ยบ่ครับ
ผมคนจักราช
โอ้ คนจักรานะครับหากินเก่งนะครับหมานด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับน้า โอ้ ครับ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  โอ้กระช่างภายในน้อยเนาะ ของลุงบ่ ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ เบิ่งปลาเบิ่ง ในทีมงานสานี่จะ ได้กันหลายปานใดเนาะ โอ้กระช่างนี่ ก็บ่แม่นน้อยๆนะครับเนาะ โอ้ หลายคันนะครับ อันนี้ก็ช่างที่สามนะครับเนาะ โอ้ปลาคอ มอโลขีดสองขีดพุ่นละมั้งนี่ มัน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  มันมันกันทุกคนครับ บรรยากาศทุ่งนาเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะ พี่น้องเฮาหลายคนเพิ่น ทำมาหากินอยู่ อากาศร้อนหลายเนาะ มันบ่ครับน้า
บ่มานเลย
ได้เท่าไรเนาะของน้า
โอ้ยตัวสองตัว
โอ้
บ่มานดอก
ขอเบิ่งหน่อยนะครับเด้อ ก็จะได้ร่วมกันเนาะ
บ่ได้ดอก
อันนี้ก็ช่างไม้บ่ครับนี่
จังไหม
อันอันอันแรกกันเมื่อเช้านี่ที่ผมมาดูน่ะ โอ้ นี่ครับหน้าเพิ่นก็ได้อันนี้ก็ตั้งที่สองนะครับเพิ่นได้ก็ได้ประมาณเนาะ อ่าช่างแรกคือสิเต็มไปแล้วนี่คือสิกระมังกระทั่งที่สองของเพิ่นเนาะ โอ้มีแต่ผู้มันมานตัวมื้อนี้ คนนะครับ วิธีหากินของคนโคราชเฮานะครับเนาะ นายเป็นคนโคราชนี่บ่
มาอยู่โคราชแต่หลายปีแล้วครับสามสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนสุรินทร์ คนสุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
อำเภอใดเนาะสุรินทร์
สังขะ
สังขะผมก็เป็นคนอุบลหมดเลยครับ
อ๋อคน
แต่มาทำงานอยู่โคราชนี่นะ กลับมาได้ถือโอกาสมา
อ๋อดีแล้ว
ในอยู่น้ำพี่น้ำน้องเฮาอยู่นี่ล่ะก็เลยถือโอกาสมานี่เนาะขอบคุณด้วยนะเด้อ
อ่า อ่าครับครับ
ครับผม ยังเรียนกันเด้ออยู่ สวัสดีครับน้าได้ได้หลายพระเจ้า
พอได้อยู่
เออเอาไว้พุ่นนะบ่ อ๋อ
บอกแหวน
ครับผม กินยังเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย เขาอยู่
<laughs> กินข้าวอยู่
อันเนี้ยสูบยา
โอ้
บ่หมานบ่หมาน
มันบ่ครับมื้อนี้
บ่
เบิ่งให้เบิ่งขออนุญาตเบิ่งเด้อครับเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโลดเบิ่งโลด
ครับผม
เออจักผู้ใดดอก
ของไผเด้อนี่ของขออนุญาตเบิ่งเด้อ มันปานใดเนาะ โอ้ อันนี้ก็ช่างเพิ่นอ่าค่อนข้างที่จะยาวแน่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ บาเตียก็สิยกขึ้นให้มาประมาณนี้เดี๋ยวปลาเพิ่นสิตายเนาะครับเนาะ โอ้หมานกันทุกคนอยู่ครับนี่ก็ช่างที่เจ็ดนะครับที่บาเตียไล่ อ่าเก็บงาน ในขอบบ่อนะครับเนาะ ขอขอบคุณเด้อหน้าเด้อ อ้าวสวัสดีครับหลวงพ่อ
โอ้ย
<laughs> หลวงพ่อว่าบ่ทักทายเลย หลวงพ่อกำลาบแล้ว
เอารถเอารถเดี๋ยวนี้เลย
กำกระทั่งที่แปด นะ
กลางทุ่งนาน
กระทั่งที่แปดเนาะจะเป็นของบ่าวกูบ่นี่ มาเตี่ยขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
อ้าวฉันมาแล้วนี่แกนี้
ไม่ได้แล้วมันต้องแยกวงกัน
โอ้โห นี่ครับพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะครับ อ๋อ โอ้ ลิ้นยางแห้งเลย